ตอนนี้ก็กำลังเจาะเหล็กครับ เจาะเหล็กเชื่อม เสานะครับ เสาระแนงนะครับเสานี้เสาระแนง นี่ครับเชื่อมเป็นเสาระแนงแบบนี้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็พ่นไปแล้วเป็นสีชมพูนะครับ นี่ครับสีชมพูสีชมพูจะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับนี่สีฟ้าสีฟ้าครับ แล้วครับเรามาประชมงานวันนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นงานไม้ครับผมงานไม้ อันนี้ก็จะเป็นงานเหล็กครับ งานเหล็กโครงเหล็กผสมไม้นะครับนี่ครับ อันนี้ นี่ช่างไม้ครับช่างไม้ ช่างไม้กำลังซอยไม้ครับ นี่ครับวิธีการซอยไม้ครับนี่ซอยอย่างนี้เลย อันนี้ช่างสีนะครับ ช่างโป๊ะ
ช่างไม่ใช่ช่างสีช่างโปอย่างเดียว
นะครับ อ้าวช่างโป๊ะอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้ช่างอะไร อันนี้ช่างอะไร
ช่างยืนค่ะ
อ่าช่างโป๊ะช่างโป๊ะ นี่ นี่ก็กิ้งสีไปแล้ว นี่นี่ นี่ครับ นี่ติด inkjet ติด inkjet ติด inkjet นี่ก็จะเป็นบูธนะครับ มีห้อง store เก็บของด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหสูงมากเลยครับนี่ห้าเมตรเลยนะครับเนี่ยพาไปชมมีห้อง store เก็บของนะครับ นี่ครับ ดูครับมีห้อง store เก็บของครับโอ้ห้องนี้ใหญ่มากครับ เก็บของลูกค้าเยอะเลยนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็พ่นสีชมพูไปแล้วครับ โอ้พ่นสีชมพูสวยแล้วนะครับ สวยเลย นี่ก็พ่นเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าพ่นนี่นี่นี่เยอะเลยนะครับ นี่ถือว่างานเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเจาะเหล็กครับ เจาะเหล็กเชื่อม เสานะครับ เสาระแนงนะครับ เสานี้เสาระแนง นี่ครับเชื่อมเป็นเสาระแนงแบบนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ ดูครับดู นะครับ งานเยอะมากนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชม